ท่านเคยไหมครับเวลาไปเที่ยวบ้านเพื่อนหรือไปอยู่บ้านไหนๆเนี่ยหรือเข้าไปที่ดินแปลงต่างๆที่เราไม่เคยไปเนี่ยแล้วเรามีความรู้สึกว่า เมื่อเราก้าวขาเข้าไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกอยากจะป่วยรู้สึกว่ามันอุดอู้มันรู้สึกไม่อยากอยู่รู้สึกท้อแท้อะไรบางอย่างบอกไม่ถูกจากจิตใต้สำนึกลึกๆของเราเนี่ย สวัสดีครับผมสายอินเนอร์ชิตนะครับวันนี้ผมพาพี่น้องมาชมบ้านทาวน์โฮมขนาดน่ารักอีกหนึ่งหลังนะครับอยู่กลางใจเมืองสุพรรณบุรีนะครับอ่ะเข้ามาดูนี่ นั่นเห็นไหมครับ หอคอยบรรหารหรือหอดูดาวนะครับซึ่งเป็นเครื่องการันตีว่าบ้านหลังนี้อยู่ท่ามกลางอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับซึ่งถนนหน้าทางเข้านะครับทางบ้านเราเนี่ย ออกไปทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะอยู่ห่างจากสถานีตำรวจอำเภอเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยเพียงแค่สองร้อยเมตรนะครับแต่ถ้าจะไปทางด้านขวามือเพียงหนึ่งร้อยเมตรก็จะเจอห้างสรรพสินค้าครับนาซ่าหมอนะครับแล้วก็ติดกับสถานีขนส่งจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยอ่ะมาดูบ้านตัวนี้กัน บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ใช้สอยยี่สิบตารางวานะครับตามป้ายนี่เลยอ่ะมาดูป้ายครับ ป้ายหลังนี้ทางเจ้าของติดเอาไว้นะครับเขียนว่าบ้านทาวน์โฮมพร้อมเข้าอยู่นะครับราคาพิเศษนะครับเนื้อที่นะครับยี่สิบตารางวาประกอบด้วยสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงและก็ที่จอดรถหนึ่งที่นะครับที่จอดรถด้านหน้าเนี่ยก็จะมีหลังคาเรียบร้อยนะครับโครงเหล็กสีดำๆนะแล้วก็มีไฟหลุมแบบนี้ผมว่าเท่ดีนะประกอบด้วยกระจกวงกลมนะครับแล้วมีหน้าต่างเป็นกระจกสไลด์นะครับก็ดูสีสันเนี่ยที่ตัดกับสีขาวเนี่ยผมก็ดูว่ามันมีความมินิมอลมีความร่วมสมัยมีความสวยงามดีนะครับส่วนเบอร์โทรศัพท์นะครับก็ตามป้ายนี้เลยนะครับ เบอร์นี้ครับศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด หก หก ห้า สี่ ห้านะครับเบอร์ทางเจ้าของบ้านนะครับส่วนเบอร์ล่างทางเจ้าของบอกว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับจะใช้เฉพาะเบอร์บนนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้หน้าจออีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัดเจนนะครับไปไปดูตัวบ้านกันครับว่าภายในจะมีความน่ารักน่าอยู่ขนาดไหน ด้านหน้าก็เป็นโรงจอดรถนะครับพอเราพ้นโรงจอดรถเข้ามาเนี่ยก็จะพบกับนี่ครับประตูกระจกบานสไลด์นะครับขนาดใหญ่เลยไม่ต้องกลัวว่าจะขนเฟอร์นิเจอร์เข้าไม่ได้นะครับใหญ่สะใจแน่นอนครับสูงสองเมตรเศษๆนะครับทางด้านขวามือของตัวบ้านจะมีกระจกวงกลมนะแล้วก็มีแถบลายไม้ระแนงนะครับสีน้ำตาลแบบนี้เลยครับดูเก๋ไก๋นะครับอ่าเหมาะกับพื้นที่นะครับบ้านสีขาวนะครับแล้วก็มีโครงเหล็กดำๆขอบประตูสีดำนะครับแล้วก็เป็นลายไม้สีน้ำตาลอ่อนนะครับ เราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะ ภายในห้องโถงก็จะเป็นห้องโถงสีขาวๆนะครับพื้นจะเป็นลายไม้นะครับ ด้านบนก็จะกุฝ้าเพดานแล้วก็ทำไฟหลุมเอาไว้ด้วยนะครับก็จะมีความร่วมสมัยนะครับไม่ดูโบราณแน่นอนครับ มองออกไปด้านนอกเป็นห้องโล่งๆนะครับเป็นที่จอดรถนะครับพื้นเป็นลายไม้นะครับด้านบนเป็นสีขาวทั้งหมดนะครับ ทางด้านขวามือของเราเป็นบันไดทางขึ้นชั้นสองนะครับตัวบันไดจะมีราวเนี่ยเป็นลายไม้นะครับพื้นบันไดก็เป็นลายไม้นะครับตัดกับพื้นห้องโถงเนี่ยที่เป็นลายไม้ดูออกทรงมินิมอลร่วมสมัยมากเลยนะครับ ก่อนจะเข้าด้านในเนี่ยก็จะพบกับทางเข้านะครับที่เป็นทรงโค้งแบบนี้เลยนะครับ ผ่านประตูโค้งเข้ามานะครับทางด้านขวามือก็จะเป็นห้องน้ำนะครับซึ่งห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำแบบเราๆท่านๆเลยนะครับประกอบด้วย ชักโครกแล้วก็ที่อาบน้ำเป็นฝักบัวแล้วก็มีอ่างล้างหน้านะครับแล้วก็มีช่องระบายอากาศด้วยตรงหัวมุมตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดกลิ่นอับและความชื้นนะครับ พอถัดจากห้องน้ำมาก็จะมีพื้นที่ว่างนะครับระหว่างห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะครับจะมีความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับแล้วมีความลึกเข้าไปเนี่ยประมาณสามเมตรนะครับ ตรงนี้ก็สามารถตกแต่งเป็นตู้โชว์ตู้เครื่องประดับอะไรตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า ทางเข้าห้องครัวนะครับก็จะเป็นกระจกบานใหญ่ๆเลยนะครับตรงนี้เป็นกระจกทั้งหมดนะครับไม่ใช่ห้องว่างๆนะครับแบบนี้เลยกระจกนะครับ พอผ่านประตูไม้เข้าไปปุ๊บก็จะเจอห้องครัวเจอเคาน์เตอร์นะครับสำหรับประกอบอาหารนะครับแล้วมีพื้นที่โล่งๆนะครับประกอบด้วยไฟหลุมเนี่ยทั้งหมดสี่ดวงนะครับก็ดูสะอาดสวยงามนะครับมีก๊อกน้ำหนึ่ง สองและสามนะครับมีปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับสามารถนำตู้เครื่องอบอาหารต่างๆเนี่ยเข้ามาประกอบในนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมชั้นสองกันต่อครับ พยายามจะแพนกล้องให้ช้าๆนะครับจะได้ไม่เวียนหัวซึ่งคลิปก่อนๆเนี่ยผมหมุนเร็วเกินไปนะครับบางทีก็อ้วกเหมือนกันครับเวลาเรามามองอ่า ทางขึ้นบันไดก็จะเป็นบันไดหักศอกครับขึ้นไปปุ๊บแล้วก็หักขวาขึ้นไป นะครับ บันไดก็จะเป็นราวบันไดไม้นะครับพื้นก็เป็นพื้นลายไม้นะครับสวยงามพอขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอเบรกเกอร์นะไฟอยู่ด้านซ้ายมือบนนะครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นห้องสีขาวๆอย่างนี้เลยมีไฟตรงกลางแล้วก็มีไฟหลุมนะครับสี่มุมนะครับ โซนนี้จะเป็นระเบียงนะครับประตูเปิดออกไปนอกระเบียงด้านนอก อพอเปิดประตูระเบียงไปปุ๊บก็จะเจอหน้าต่างบานสไลด์อีกเช่นเคยนะครับสามารถปิดเปิดล็อกได้นะครับออกไปชมบรรยากาศเมืองสุพรรณบุรีได้เลยครับ พื้นลายไม้นะครับบวกกับห้องสีขาวนะครับมีความตัดกันอย่างลงตัวนะครับ พอผ่านออกจากห้องหนึ่งมาทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำนะห้องน้ำก็มีชักโครกมีฝักบัวอาบน้ำครับห้องนี้ก็ดูโล่งสะอาดตาดีครับผม มีช่องระบายอากาศด้วย เมื่อผ่านห้องน้ำมาก็จะเข้าห้องนอนห้องที่สองนะครับ เมื่อเข้ามาก็จะสะดุดตากับหน้าต่างบานใหญ่นะครับใหญ่เกือบจะเท่าฝาผนังห้องเลยนะครับใหญ่มากจริงๆนะครับภายในก็จะเป็นห้องนอนสีขาวๆพื้นลายไม้เช่นเดิมนะครับประกอบด้วยไฟหลุมแล้วก็มีไฟตรงกลางเพื่อเพิ่มแสงสว่างนะครับหนึ่งจุดที่ผมชอบบ้านหลังนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นห้องไหนนะครับทางเจ้าของเนี่ยเขาก็ออกแบบและสร้างมีปลั๊กไฟเนี่ยให้ใช้แบบเยอะมากมายเลยนะครับอย่างห้องนอนห้องที่สองเนี่ยมีปลั๊กไฟด้วยกันทั้งหมดห้าจุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้โหเยอะจริงๆครับสำหรับห้องนอนหนึ่งห้องนอนมีปลั๊กไฟห้าจุดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับบ้านทาวน์โฮมน่ารักน่ารักหลังนี้นะครับเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบ ตารางวา ประกอบด้วย สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง แล้วก็ หนึ่ง โรงจอดรถนะครับหลายๆครั้งนะครับที่ผมไปรีวิวบ้านหรือรีวิวที่ดินต่างๆเนี่ยผมจะมีความรู้สึกมี sixth sense กับตัวเองว่าที่ดินแปลงนี้บ้านหลังนี้น่ากลัวนะครับท่านเคยไหมครับเวลาไปเที่ยวบ้านเพื่อนหรือไปอยู่บ้านไหนๆเนี่ยหรือเข้าไปที่ดินแปลงต่างๆที่เราไม่เคยไปเนี่ยและเรามีความรู้สึกว่า เมื่อเราก้าวขาเข้าไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกอยากจะป่วยรู้สึกว่ามันอุดอู้มันรู้สึกไม่อยากอยู่รู้สึกท้อแท้อะไรบางอย่างบอกไม่ถูกจากจิตใต้สำนึกลึกๆของเราเนี่ย แต่ผมมาบ้านหลังเนี้ยเชื่อไหมว่าผมยังไม่ทันไหว้เจ้าที่เจ้าทางเลยและผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยแต่เมื่อเราเข้ามาเนี่ย สิ่งแรกที่ผมรู้สึกก็คือ เมื่อเท้าเราเนี่ยเหยียบเข้ามาในพื้นปาเก้ลายไม้ข้างในเนี่ย เรารู้สึกว่าบ้านหลังเนี้ยน่าอยู่ มีความเย็นอาจจะเป็นเพราะเจ้าของบ้านเนี่ยเก็บรายละเอียดต่างๆได้อย่างลงตัวนะดูสะอาดสะอ้านนะบวกกับสีขาวแล้วก็พื้นไม้ปาเก้เนี่ยที่ตัดเป็นลายสีครีมมันอ่อนเนี่ยได้อย่างลงตัวนะครับเราคิดนะครับมุมเนี้ยถ้าเรามีโซฟา มีชั้นวางหนังสือนะครับมีกิจกรรมให้ทำตรงเนี้ยเป็นผมนะผมสามารถนั่งทำนั่งอยู่ตรงเนี้ยได้เป็นวันๆเลยโดยที่ไม่รู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่ได้อยากจะไปไหนนะครับบ้านหลังนี้ออกแบบมาคล้ายๆกับอารมณ์คาเฟ่อะไรประมาณนั้นเลยทำให้เรารู้สึกแบบว่าในวันพักผ่อนที่เราอยู่บ้านเนี่ยเราไม่อยากไปเที่ยวไหน นะครับบ้านหลังนี้นะครับราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับที่ดินอยู่ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับเป็นเอกสารโฉนดคุดแดงนะครับสามารถยื่นกู้ธนาคารได้ด้วยนะครับราคานี้สำหรับราคาเนี้ยไม่แพงจริงๆนะครับถ้าพี่น้องสนใจก็สามารถโทรมาพูดคุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์เจ้าของเอาไว้ตรงนี้เลยหรือถ้าโทรหาเจ้าของแล้วไม่ติดหรือถ้ายังไม่อยากโทรหาเจ้าของแต่โทรมาหาผมก็ได้นะเดี๋ยวผมก็จะติดต่อเป็นผู้ที่ประสานงานกับเจ้าของให้ครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง ห้า หก ห้า หก หรือจะทัก ไลน์ ไอ ดี มาหาผมได้โดยตรงครับที่พิชิตสี่หนึ่งศูนย์หกนะครับเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมด P I C H I T สี่หนึ่งศูนย์หก นะครับพิชิตสี่หนึ่งศูนย์หกนะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ผมสหายอินทรชิตก็ต้องขอกราบขอบคุณพี่น้องมากๆครับที่ติดตามช่องสหายอินทรชิตมาอย่างต่อเนื่องสำหรับพี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับก็ขอกำลังใจคนละเล็กคนละน้อยครับกดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการรีวิวบ้านรีวิวที่ดินให้พี่น้องได้รับชมนะครับอย่างที่ผมบอกครับผมมารีวิวบ้านรีวิวที่ดินให้กับลูกค้าเนี่ยผมไม่เคยรับเงินนายหน้าไม่เคยขอเงินค่านายหน้าเงินเปอร์เซ็นต์จากลูกค้าเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนอยากจะให้เงินเปอร์เซ็นต์อยากจะแบ่งค่านายหน้าให้ผมนะอยากจะบอกย้อนกลับไปที่ลูกค้าครับให้นำเงินที่จะให้ผมนะไปมอบให้กับเด็กยากไร้ไปทำบุญให้กับเด็กด้อยโอกาสไปให้กับโรงพยาบาลดีกว่านะซึ่งตัวผมเองนะขอเพียงแค่รีวิวแค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับถ้าพี่น้องท่านใดอยากจะให้ผมไปรีวิวที่ดินรีวิวบ้านนะก็สามารถโทรศัพท์มาพูดคุยสอบถามกับผมได้ครับผมรับรีวิวทั่วประเทศครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง ห้า หก ห้า หก หรือจะทักไลน์ ไอ ดี มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่พิชิตสี่หนึ่งศูนย์หกเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับที่พิชิตสี่หนึ่งศูนย์หก P I C H I T สี่หนึ่งศูนย์หก สำหรับท้ายคลิปนี้ผมสายอินทรชิตสวัสดีครับ สวัสดีครับ